สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจนะคะ วันนี้ก็มา ใจ อยากมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร จากองค์นาคราช ทุกๆองค์ที่วัดนาคปรก วันนี้ก็มากราบไหว้บูชาขอพรนะคะ ขอโชคลาภด้วย ขอให้ร่างกายหายป่วยด้วย เดี๋ยวไปกราบบูชาด้วยกันเลยค่ะ วิหารของหลวงปู่ชู คงชูนาม อดีตท่านก็เป็น เจ้าอาวาสเป็นบูรพาจารย์ที่วัดนาคปรกนะคะ ท่านเกิดที่นครศรีธรรมราช เข้ามาด้านหน้าก็จะเจอ วิหารหลวงปู่ชูก่อน องค์แรกคือหลวงปู่เลี่ยมนะคะ หลวงปู่เลี่ยม คงชูนาม องค์กลางคือ หลวงปู่ชูคงชูนาม ท่านมีอัฐิธาตุ ของหลวงปู่ชู อยู่ในองค์ของท่านนะคะ ถ้าจะขอพรอะไรให้สำเร็จ เอาหน้าผากไปแตะที่ สังคติท่านอธิษฐาน แต่เราจะรู้สึกเหมือนว่า เราจะโดนดึงดูด หรือมีความรู้สึกอะ นั่นแหละเราจะสำเร็จเพราะว่าท่านรับรู้ ทางขึ้นมณฑปของบูรพาจารย์ ก็จะมีรูปเจ้าแม่กวนอิมและพญานาคราช ด้านบนก็เป็นที่ ประดิษฐานของหลวงปู่ชู บูรพาจารย์ของวัดนาคปรกนะคะ วันนี้เราจะถ่ายทำให้ท่าน ได้เห็นสถานที่อย่างละเอียดเป็นบางจุดเลยนะคะ ไหว้บูชาท่านมุจลินนาคราช แล้วเราเข้าไปชมถ้ำเบี้ยนาคราชกันนะคะ เป็นถ้ำเบี้ยแก้นาคราช ด้านนี้เป็นพ่อปู่ฤาษีภุชงค์นาคราช ก็เป็นทางเดินเข้าถ้ำ มีอักขระ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่เข้ามาแล้วมีความสุข เดินเข้ามาตั้งจิตใจอธิษฐานให้ดีนะคะ เป็นถ้ำของท่านพญานาคราชนะคะ กราบไหว้ขอพรหลวงปู่ชูด้านบนเสร็จแล้ว เดินลงมาด้านล่างนะคะ มายก องค์หลวงปู่ท้าหลวงปู่ชูด้านล่างเสี่ยงทาย เสร็จ สวยนะคะ ยกเสี่ยงทายเสร็จเดินผ่านออกมาเลยนะคะ ก็มากราบขอพรเจ้าแม่กวนอิม ที่ซุ้มประตูเขียนว่ามามีชัยไปมีโชค หลวงพ่อสังกัจจาย ใครมาไหว้ขอพร ก็สัมผัสองค์ท่านได้นะคะ ไหว้พระปิดทองลูกนิมิตกลางโบสถ์ พระแม่โพธิสัตว์กวนอิม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลางโบสถ์ มีคำบูชารอยพระพุทธบาทอินเดีย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลางโบสถ์ รอยพระพุทธบาท พระโกนาคมนพุทธเจ้า เข้าทางออกทางหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นด้านบนโบสถ์ ของวัดนาคปรก ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ในโบสถ์หรือเปล่า น่าจะใช่ หน้าต่างเปิด มีอีกหลายแห่งของวัดนาคปรกที่ยังไม่เคยเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นด้านข้าง เสียงสวรรค์ เป็นเสียงที่ ได้ยิน พระคุณเจ้าสวดมนต์บนโบสถ์แล้วมีความสุขมาก ทางขึ้นโบสถ์ของวัดนาคปรกนะคะ พระคุณเจ้ากำลังสวดมนต์ทำวัดเย็นบนโบสถ์
ยังพุทธัสสะภะคะวะโต ภาคจมการังกโรมาเส
อ๋อท่านสวดมนต์กันตรงนี้ ท่านเดินเข้าไปในโบสถ์ด้วย
วันตันโตหังจริสามิพุทธัสเสวะสุโภทิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนะวัฏยังตุสาสเน ปัสสิโก
พระคุณเจ้ากำลังทำวัดเย็นนะคะอยู่ข้างๆโบสถ์
โอ ปนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ติ
วิหารหลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อโตสามพี่น้อง ขอพรหลวงพ่อโตนะคะ ผู้หญิงให้กระซิบด้านซ้าย ผู้ชายให้กระซิบด้านขวา ในนี้ก็เป็นประตูทองนะคะ ก็มีไหว้สักการะ แต่วันนี้ เย็นแล้วนะคะ ห้าโมงยี่สิบ มีโอกาสจะมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะคะ ทั้งอดีตชาติทั้งปัจจุบันชาติ อธิษฐานได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ มีโอกาสหน้าจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม แล้วคาถาบูชาแต่ละจุด ถ่ายทำก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ท่านสามารถสวดมนต์ในคลิปได้เลย ขอพรเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้มาที่วัดนาคปรกเอง ก็สามารถไหว้ขอพรอธิษฐานสวดมนต์ตามที่ถ่ายให้ดูเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็ขึ้นรถมาด้วยตนเองเลย นั่งรถไฟฟ้า มาลงที่สถานีวุฒากาศ ลงจากสถานีรถไฟฟ้าแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายลงสะพานมา นั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยค่ะ ยี่สิบบาทเข้าซอย แต่ขากลับเดี๋ยวเราเดินนะคะ เดี๋ยวเดินออกไป พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ท่านผู้ชม ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับทางนี้กันนะคะ พักนี้ก็ไม่ค่อยสบายหลายอย่าง ก็มาขอสวดมนต์ตัดเวรตัดกรรม ในวัดนาคปรกกับวัดนางชีนี่ติดกันเลยนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าทางนี้ก็ได้นะคะ ไปวัดนางชี เดี๋ยวเราจะเดินกลับทางนี้นะคะ ทางที่มอเตอร์ไซค์วิ่งมา ตรงนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเยอะแยะเลย แต่ไม่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็แวะขอพรได้อีกจุดหนึ่งนะคะ ใกล้มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารีบเดินออกไป เดินแป๊บเดียวแล้วค่ะ เป็นคนเดินไว ลง รถไฟฟ้าสถานีวุฒากาศนะคะ ฝั่งโน้นนะคะบันได ลงมาแล้วเดินเลี้ยวซ้ายมาลงบันไดนี้นะคะ ตรงนั้นมีวินมอเตอร์ไซค์นะคะเรียกวินมอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทก็ได้นะคะมาวัดนาคปรก ถ้าไม่นั่งมอเตอร์ไซค์นะคะเดิน อ้อมสะพานมานี่ เดินถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะมาถึงปากซอยแล้วมีร้านเซเว่นมีคอนโดไอดีโอ เดินเข้าไปนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ มาง่าย ช่วงเย็นก็มีของขายนะคะ ไก่ย่างหมูย่างส้มตำผลไม้